นี่เมนูวันนี้ อะไรครับเนี่ยอุ๊กุ้ง
กุ้ง
โอ๊ยทำอีกแล้ว
โอ้โห กุ้งยักษ์
เราจะเห็นนะมันเยิ้มอันนี้
น้าทำไรอ่ะวันเนี้ย
นี่
เฮ้ยหอมอ่ะโอ้โห
อือหือ
เห็นไหมครับกุ้งกุ้ง
กุ้งยักษ์กุ้งยักษ์
กุ้งยักษ์
เครื่องปรุงบอกไม่ได้เหรอเครื่องปรุง
ไม่ได้
ไม่ทันแล้วเนี่ย
บอกไม่ได้เลย
วันนี้มาช้า
ดีแล้วที่มาช้า บอกเขาจะเรียกว่าความลับเหรอ
โอ้ยนู่นนู่นนู่นดูยังไม่ได้แกะก็มีนู่นนู่น
โอ้โหนี่ เหมือนมีชีวิต ตัวเบลเลอร์เลยนะใหญ่เกือบเท่าตัวคนเลย
อืม เนี่ยเนี่ย
อือหือ
กุ้งนี้อยู่ประมาณพันปีแล้ว หนังจะเหนียวยิ่งกว่าหนังควาย ต้องใช้กุ้งแม่น้ำพันปี
อือหือ
ถึงจะอร่อย
กินได้เลยไหม
กินไหมล่ะ ทีมงานจะมาแกล้งถามอีก
นี่ไงต่อเนี่ยพุทธทอดเหรอ
กินได้เลย
ตลกไม่ใช่แล้วทอดเหรอ
ทอด
แล้วกุ้งไหนย่างอ่ะ
นู่นไงไม่เฮ็ดไม่ดูโอ้เดี๋ยวอุ้ยจะต้องหยิบกินแล้วสิ มุกเดิมอุ้ย
มุกเดิมๆมาอีกแล้ว
อะไรเนี่ย เออแดกอีกจบ
ขอแนะนำร้านกุ้งเผาคลองมอนครับ ทุกท่าน
กองมวย
โลละเจ็ดร้อยมีกุ้งอยู่สามตัว
สามตัวโลเหรอ
สามตัวโลครับโอ้โห นี่
อะไรฮะ
บ้องมันอะตรงโคนหางอะ
นึกว่าข้าวหลาม
เฮ้ยนี่ใหญ่กว่านี่ใหญ่กว่า
สามตัวโลครับคุณนะ กุ้งแม่น้ำครับกล้ามนี่กล้ามมานิ้วชี้นี่ สวัสดีครับผมนายแพทย์จิตรพงษ์นุสิริวันนี้เราจะทำการวิเคราะห์กุ้ง นะครับตัวนี้เป็นเพศผู้อายุประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีนะครับ
เมื่อกี้ยังบอกพันปีเหรอ
หนัง
เอ้ยไอ้สอง
นะแกนะบอกพันปี
น้าบอกพันปี
พันปีครับบวกไปอีก
กุ้งที่เราเลือกมาทำจะต้องเป็นกุ้งพันปีหนังเหนียว
ครับ
แม่น้ำบางปะกงด้วย
แม่น้ำบางปะกงเท่านั้น
ต้องจากลุ่มแม่น้ำ
อืม
นะครับสังเกตได้ยังไงตัวไหนอยู่บางปะกง
บางปะกง
ยังไงฮะ
ดูที่โคนหลังครับ ดูที่โคนหลังจะมีจุดสองจุด นะครับ
เอาตัวมาดูสิ
นะครับ ดู
นั่น
มีเปล่า
นะครับดู
อ้าวดู
ตัวเนี้ยมาจากแม่น้ำท่าจีน
ยังไงฮะ
นะฮะดูจากที่สำเภามัน
อ๋อ
นะฮะดูที่สำเภากุ้งนะฮะตัวนี้จะเป็นของแม่น้ำท่าจีนนะฮะ
อืม
แล้วก็หน้าต้องงอคอต้องหัก
ตัวนี้มาจากสมุทรสงครามครับ
ไม่ใช่ปลาทู
อ่าเห็นไหม
หน้างอ
คอต้องหัก
คอหัก ไม่พอใจโดนจับมานะครับ ตัวนี้ตัวเล็กสุดเลย
เลี้ยงมาจากไหนฮะ
ตัวท้องตัวนี้ดูง่ายๆครับง่ายสุดเลย
ยังไงเนี่ย
ลุ่มน้ำไหน
ตัวนี้เป็นกุ้งบ่อ
บ่ออะไรฮะ
บ่อดินมั้งเฮ้ยตลกไปแล้วมั้งเฮ้ย
กุ้งเลี้ยง
นี่ นี่พ่อมัน
นี่ดมเหรอ
อืม
ไอเนี่ยพ่อมัน
ไม่ใช่ตัวเดิมเหรอฮะ
อ้าวตอนที่กุ้งมากุ้ง เลิกเลิกเว้ยเลิกเว้ย ใส่เป๋าจะหางโผล่
หนวดนี่ยาวถึงหัวเข่า
ปีที่ไหนจะโตน่ะเนี่ย
โอ้
เอ๊ะ
ไม่มี
เริ่มจะเผากระทะให้ดำก่อนนะครับ
นี่ดูตูด
เผา
ไม่จะถ่ายกรรมวิธี
เราจะเผากระทะให้ดำเลยนะครับ
อืมอืมเดี๋ยวลงยูทูบเลย
เมื่อกระทะดำแล้วเราก็จะใส่น้ำมัน
ลงยูทูบ
น้ำมันมะกอกอย่างดี
รู้เอา
ไม่ใช่มะกอก
คนก็รวย
ร้านขนมจีนบ้านคุณย่า
โอ้ยมัน
อาหารดี
ดนตรี
ดนตรี
อร่อย
เฮ้ยกระถาไปไหนวะพี่อุ่นเอากระถาเออ
นี่โดยพริตตี้สาวสวยสก้อยสาวสวย
หัวแดง
อุ้ยใส่อะไรอ่ะ น้ำตาล รีบปิดเลยนะ
ไปไหนเนี่ยแต่งตัว ดูวันนี้เขาบางเบาเนี่ย
ขำอะไร เอ๊ะ
ตอนนี้เราหมักอ่าผ่านมาแล้วสามชั่วโมงนะครับ
<laughs> ใช่เปล่า
ตอน
จานกินที่ย่างด้วยแล้วเหรอ ผมนี่ไงที่ย่างเต็มไปหมดเนี่ยนี่
อ๋อ นี่เรากำลังปรับไฟการย่างกุ้งให้ได้เข้าที่กับความร้อนที่กุ้งจะต้องโดด
ฝั่งนู้นย่างกุ้ง ฝั่งนี้ทอดกุ้ง ร้อนยัง
ก็เราสิควันขึ้นงี้คุณว่าร้อนแล้วเย็นล่ะควันกระหมงงี้คุณบอกว่าเย็นเหรอ
ไม่ค่อยร้อนเลยอุ่นหน่อย
แล้วเราก็จะใส่กุ้งลงไป
ว้าว
นะครับ เราใส่กุ้ง
หอมมาก
เราใส่ลงไปนะครับเสร็จแล้วคุณก็ไปเอาน้ำมาล้างประมาณ
ด้านนู้นก็เอากุ้งนอนเป
นี่นะ
อ่าตัดภาพมาดูด้านนี้นะอ่าตอนนี้เราได้ปล่อยกุ้งมาแล
ตัดตัดภาพมาที่กุ้งผอมไม่ใช่กุ้ง
้ว
คุกคอ
อ้วน
ลงไป
อืม นี่ย่างกุ้งยักษ์กัน
น้องครับของมาทำกุ้งอ้วนด้วย
อ๋อครับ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 
เราก็จะได้เห็นไหมครับกุ้ง
ว้ายอร่อยอ่ะ
กุ้งจะเริ่มแดงเพราะว่ามันกุ้งมันจะออกมาจากหัวของกุ้ง
อืม
เปลือกจะเริ่มเป็นสีส้ม
ทางโน้นก็แข่งกันเลย
เมื่อกี้ใส่อะไรลงไปอ่ะ
น้ำล้างหม้อมันอยู่ที่ตรงนี้
ต้องช่างภาพมาตรงนี้หน่อย
ไหนฮะ
ถ้าไฟแรงเปลือกกุ้งจะเป็นสีส้มเร็ว ถ้าไฟอ่อนปานกลางจะค่อยๆไล่เป็นจุดจุดจุดขึ้นมา
อืม อ๋อ
เมื่อเราทอดไปได้ระยะหนึ่ง
เอ๊ะตรงนี้อีกแล้วเลยนะ
เอากล้องไปนู่นหน่อย
กุ้งก็จะเริ่ม เหนียวความเหนียวของกุ้งก็จะ
แล้วน้ารู้ได้ไงว่าสุกอ่ะ
อ้าวก็ดูสิครีบมันจะแดงเป็นสีส้มเลย
มันจะแดงหรือสีส้ม
แดงก็แดงสิส้มก็ส้มสิ
อ่ะตอนนี้ปีกุ้งเริ่มเป็นสีส้มแล้ว
แล้วเราก็จะจิ้มรส
เหลืออีกสิบห้าวินาที
มา
เฮ้ยไม่ใช่ตัวนั้นเหรอ มันไม่หดเหลือแค่นี้
นู่นนู่นย่างกุ้งไปพม่า
อ้าวดีนะอยู่ในวิดีโอมิงกะลาบามิงกะลาบา
แล้วชิมรส
สบายดี
ต้องยังไง
อ่าอ่าน้องช่างภาพมาตรงนี้หน่อย
ครับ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 ตอนนี้เราเดินทางมาถึงเมืองย่างกุ้งตอนนี้เดินทางมาถึงพม่าแล้วครับ
ครับพี่ครับครับ ไหนฮะ
นครย่างกุ้ง
ให้น้องสังเกตที่ปีกุ้งจะเป็นสีออก
ปีกุ้ง
จะกินกาแฟอ่ะ
ส้ม
ถ้ากุ้งปลอมจะไม่เป็นกาแฟเว้น
ตั้ง เมื่อกี้ใส่น้ำตาลแล้ว
ไม่ได้หยิบไปได้หยิบหยิบเร็วเร็ว
ถ้าหนูเกลียด
เดี๋ยวพี่ไปหยิบให้
เราไม่เอาหมวกกัน
เร็ว ยัง
เดี๋ยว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 
นะครับ
ไม่แล้วมั้งฮะ
ตดตายมือ
เมื่อกี้ใส่น้ำตาลไปอีก
แต่ Amazing นะเว้ย
พูดอะไร
กะละมังหนึ่ง
วิชาสี่มือ
เฮ้ยเฮ้ย
วิชาสี่ตะหลิว
เมื่อกี้ ถ่ายไว้อย่าให้เห็นนะด้วย
โอ้ไม่นะหนวดเยอะต้องใช้ตะหลิวเยอะ
กุ้งตีตะหลิวโอ้ยสุดยอด
โอ้
สุดยอด
กุ้งหกตะหลิว กุกเทวดา
โอ้ย อีกห้าวินาที ตอนนี้เชฟกำลังจะทำอะไร
โอ้ร้อน
เราต้องคอยดูนะครับ
เดี๋ยวจะหน้ามืด
เชฟของเราเริ่มเบาไฟลงแล้ว
ระหว่างนี้เราจะเดินทางไปย่างกุ้งก่อนนะครับเราจะไปพม่าตอนนี้อยู่ที่ย่างกุ้ง
เอ้ยกุ้งหายกุ้งหายอ๋อ
เดี๋ยวนี้ตลกพร่ำเพรื่ออย่างเงี้ย
สีเขียวนะไม่ใช่ชานะ
อืม
เมาส์ดอมอยู่ต้มตั้งแต่หน้าเข้าไปใน
กุ้งเรากลับตัวแล้ว
เงยเงยหน้านี่สวย
หม้อ
ถ้าสาด
สู้แดดนะ
นี่เราก็จะได้กุ้ง
น้ำนะ
เฮ้ย
อย่าไปหลบ
มักหน้าอย่าง
โหไม่ต้องพี่เว้ย
ที่ มันเรายังนุ่มอยู่ส่วนหัว
ไม่รอดหรอกสภาพเนี้ย
เวลามันสาดก็เบาอย่า
อืม
เฮ้ยเอารถพี่มาไว้เฮ้ย
ไปอย่าไปหลบ
อ่ะ
ถามแม่เขาจะเอากลับไปนู่นหรือเปล่า
ไปถามแม่ง
ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วเราต้องซอยซอยแตงไหมซอยแตง
เราไม่
ของเราไม่ต้องซอยแตง
เนี่ยข้าวมาคลุกกันนะนี่อร่อย
บนนั้นมันสูงหน่อย
อืม
มาก
นี่ข้าวเปล่านะคลุกกับก้นกระทะ
โอ้ยใช่แล้วข้าวผัดมันกุ้งซอยแตง
แล้วไอ้เนี่ยพริกป่นโรยหน่อยนะ
เย่เย่เย่
ยอด
ยอด
สุดยอด
อ่ะแล้วอันนี้ยังไงเนี่ย
แต่นะพบโทษครับไม่เหลืออะไรแล้วล่ะ
พัง
กวาดอย่างนี้ไม่ได้กินแล้วมั้ง
นี่เสร็จแล้วเมนูกุ้งยักษ์กุ้งย่างย่างกุ้ง
กุ้งแม่น้ำ บางปะกงจัดแข็งจริง
แขนหักเลยอ่ะ
ไปเลย
แขนไม่ครบอ๋อ เรียบร้อยฮะ
แข็งหน่อย
นี่
ก็ไปล้างมือมันแล้วนะ
เมนูคอมโบต่อไป ข้าวคลุกกุ้ง
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 오, 강남스타일. Sexy lady. 오, 오, 오빤 강남스타일. Sexy lady. 오, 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 Sexy lady. 오, 오, 오빤 강남스타일.
ที่ดำๆนี่ขี้มันนะ เนี่ยมันเนื้อตรงเนี้ยอร่อยมาก
อืม
เนี่ย
오빤 강남스타일. 오, 오, 강남스타일.
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า ถุงขี้
อ๋อ
뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. 뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. What I'm saying? 오, 오, 강남스타일. Hey, sexy lady. 오, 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 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 오, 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 오. 뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. 뛰는 놈, 그 위에 나 는 놈.
ตัวแรก
Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈.
สำเร็จแล้ว
What I'm saying? 오, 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 강남스타일.
มะนาวนิดนึงน้ำปลาสองสามหยดของคุณยายอ่ะ เนี่ยแม่ทำให้ลูกกินมาแล้ว
Sexy lady. 오, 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 오. 뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. 뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. What I'm saying? 오빤 강남스타일.